สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต่อกันในช่วงดึกแบบนี้นะครับกับ Room Service News นะครับ จริงๆดูได้ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ตอนสี่ทุ่มครึ่งแบบนี้นะครับ วันนี้อยู่กับกล้าแล้วก็พี่อ่อนครับ
ใช่แล้วนะคะ เราพร้อมเสิร์ฟข่าวบันเทิงเต็มที่ค่ะ
มาติดตามใน Seoul Inside ครับหนุ่มซงจุงกินะครับ มาดูกันว่าเขาไปทำอะไรอีกนะฮะเดี๋ยวเราติดตามครับ
กลับมาอัปเดตกันต่อนะคะ เรื่องราวจากข่าวบันเทิงของเกาหลีนะคะ
ส่วนสายช่วงนี้อยู่กับกล้าไกรพิษนะครับข่าวของบิ๊กบอสของเราครับซงจุงกินะครับสร้างปรากฏการณ์ไปเกือบทั่วโลกนะฮะทั้งเมืองไทยเมืองจีนด้วยนะครับแน่นอนว่าล่าสุดนี้พอเวลาทำงานเนี่ยนะครับเงินก็เยอะนะฮะก็เลยนำไปบริจาคช่วยเหลือการกุศลทั้งหมดเลยด้วยแหละครับไปติดตามกันครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์ใจบุญและก็รักชีวิตความเป็นส่วนตัวไม่แพ้ใครเลยครับสำหรับซงจุงกิล่าสุดเนี่ยสุดยอดนักแสดงหนุ่มที่สาวๆหลงรักมากที่สุดในเวลานี้ก็ได้ทำสิ่งดีๆที่น่าชื่นชมตอบแทนสังคมด้วยการนำเงินที่ตัวเองได้รับจากการร่วมเป็นส่วนหนึ่งของรายการวาไรตี้โชว์ Running Man ของประเทศจีนไปบริจาคให้กับมูลนิธิการกุศลทั้งหมดเลยครับซงจุงกิได้ร่วมถ่ายทำรายการ Hurry Up Brothers ซีซั่นสี่ครับซึ่งเป็นชื่อรายการ Running Man ของแดนมังกรร่วมทำกับทีม Running Man ของประเทศเกาหลีเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา โดยรายการ Running Man ที่ซงจุงกิมีส่วนร่วมในการถ่ายทำและก็ได้สถานีโทรทัศน์ซีเจียงของประเทศจีนเนี่ยมาร่วมโปรดิวซ์จะออกอากาศในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้ครับส่วนจำนวนเงินที่ซงจุงกิบริจาคให้กับการกุศลนั้นยังไม่ได้รับการเปิดเผยว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่แต่ก่อนหน้านี้ซงจุงกิก็เคยมีการบริจาคเงินที่เขาได้รับเป็นค่าเหนื่อยจากการร่วมงานแฟนมิทติ้งที่กรุงโซลเมื่อเดือนเมษายนมาแล้วนะครับ
네. 어, 그 사랑한 여자를 잃고 그 여자를 다시 찾아가기 위해서 여러 가지 과정들이 나오는데 그 과정마다.
โอ้โห เมื่อเมษายนเพิ่งบริจาครอบนี้บริจาคอีกแล้วนะครับ บริจาคทั้งหมดเลยด้วย ถือว่าเป็นหนุ่มใจบุญจริงๆนะครับ ยิ่งติดตามผลงานเขาอาจจะมีส่วนร่วมของบุญครั้งนี้ก็เป็นได้นะครับ นักแสดงหนุ่มที่สาวๆหลงรักมากที่สุดในเวลานี้ ก็ได้ทำสิ่งดีๆที่น่าชื่นชมตอบแทนสังคมด้วยการนำเงินที่ตัวเองได้รับจากการร่วมเป็นส่วนหนึ่งของรายการวาไรตี้โชว์ Running Man ของประเทศจีนไปบริจาคให้กับมูลนิธิการกุศลทั้งหมดเลยครับซงจุงกิได้ร่วมถ่ายทำรายการ Hurry Up Brothers ซีซั่นสี่ครับซึ่งเป็นชื่อรายการ Running Man ของแดนมังกรร่วมทำกับทีม Running Man ของประเทศเกาหลีเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต่อกันในช่วงดึกแบบนี้นะครับกับ Room Service News นะครับ จริงๆดูได้ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ตอนสี่ทุ่มครึ่งแบบนี้นะครับ วันนี้ยนที่ผ่านมา โดยรายการ Running Man ที่ซงจุงกิมีส่วนร่วมในการถ่ายทำและก็ได้สถานีโทรทัศน์ซีเจียงของประเทศจีนเนี่ยมาร่วม produce จะออกอากาศในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้ครับ ส่วนจำนวนเงินที่ซงจุงกิบริจาคให้กับการกุศลนั้นยังไม่ได้รับการเปิดเผยว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่ แต่ก่อนหน้านี้ซงจุงกิก็เคยมีการบริจาคเงินที่เขาได้รับเป็นค่าเหนื่อยจากการร่วมงานแฟนมิทติ้งที่กรุงโซลเมื่อเดือนเมษายนมาแล้วนะครับ ส่วนสายช่วงนี้อยู่กับกล้าไกรพิษนะครับ ข่าวของบิ๊กบอสของเราครับซงจุงกินะครับสร้างปรากฏการณ์ไปเกือบทั่วโลกนะฮะทั้งเมืองไทยเมืองจีนด้วยนะครับ แน่นอนว่าล่าสุดนี้พอเวลาทำงานเนี่ยนะครับ เงินก็เยอะนะฮะก็เลยนำไปบริจาคช่วยเหลือการกุศลทั้งหมดเลยด้วยแหละครับ ไปติดตามกันครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์ใจบุญและก็รักชีวิตความเป็นส่วนตัวไม่แพ้ใครเลยครับสำหรับซงจุงกิล่าสุดเนี่ยสุดยอดนะกล้าแล้วก็พี่อ่อนครับ
ใช่แล้วนะคะ เราพร้อมเสิร์ฟข่าวบันเทิงเต็มที่ค่ะ
มาติดตามในโซอินไซด์ครับหนุ่มซงจุงกินะครับ มาดูกันว่าเขาไปทำอะไรอีกนะฮะเดี๋ยวเราติดตามครับ
กลับมาอัปเดตกันต่อนะคะ เรื่องราวจากข่าวบันเทิงของเกาหลีนะคะ